ในเพลงแมงมุม พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ โน้ตเพลงไทยคือเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียง และบอกระดับเสียงของดนตรีไทย โดยใช้อักษรภาษาไทยดังนี้นะคะ ดอเด็กแทนเสียงโด รอเรือแทนเสียงเล มอม้าแทนเสียงมี ฟอฟันแทนเสียงฟา ซอโซ่แทนเสียงซอ ลอลิงแทนเสียงลา ทอทหารแทนเสียงทีค่ะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะอาจจะสับสนนะคะ มีเสียงเรกับเสียงลา เลนะคะ ต้องใช้ตัวรอเรือนะคะ ส่วนลาต้องใช้ตัวลอลิงนะคะ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยค่ะ สำหรับโน้ตที่มีเสียงสูงนะคะ จะมีสัญลักษณ์วงกลมด้านเล็กๆอยู่ด้านบนค่ะนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเป็นเสียงโด เร มี แล้วก็มีวงกลมอยู่ด้านบนตัวโน้ต จะแทนเสียงสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงต่ำจะมีจุดเครื่องหมายเล็กๆค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของตัวโน้ต เช่น ซอนลาทีนะคะ จะเป็นเสียงต่ำนะคะ ดังรูปนะคะ การบันทึกโน้ตเพลงไทยนะคะ จะแบ่งออกเป็น แปด ห้องเพลงด้วยกันนะคะ ในแต่ละห้องเพลงจะสามารถบันทึกตัวโน้ตได้ถึง สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัว หนึ่ง ตัว หรือไม่บันทึกเลยก็ได้ แต่จะใช้สัญลักษณ์การขีด หนึ่ง ขีดแทนตัวโน้ต หนึ่ง ตัวนะคะ และความยาวของบทเพลงก็มีผลต่อจำนวนบรรทัดเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โน้ตเพลงแมงมุม บรรทัดที่หนึ่งนะคะ ฟังนะคะ เราจะมาซ้อมและออกเสียงพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด บรรทัดที่สองนะคะ มี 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 ฟา ซอน ซอน ฟา มี ฟา ซอน มี บรรทัดที่สามนะคะ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด บรรทัดที่สี่นะคะ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เราจะร้องรวบกันไปเลยทั้งหมดสี่บรรทัดจนจบเพลงนะคะ พร้อมนะคะนักเรียน พร้อมแล้วมา หนึ่ง สอง สาม โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด มีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสาร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้กลับไปฝึกท่องโน้ตเพลงแมงมุมกันให้คล่องนะคะ
วันหนึ่งมันถูกฝน ไหล ลงจากบนหลัง
แล้วนะคะการบ้านคุณครูก็คือให้นักเรียนอัดคลิปส่งคุณครู
ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา
ส่งลงในกลุ่มวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของคุณครูด้วยนะคะ
ฟ้าหันหลังมา
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
วาว